สวัสดีครับผมจากร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องของการ set up กีตาร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์โปร่งโปร่งไฟฟ้าไฟฟ้านะครับ <coughs> การ set up อันดับขั้นต้นเนี่ยจะเหมือนกัน คือเซตคอนะครับ คอให้เกือบตรงหรือตรงเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แอนไม่ใช่งอ ไม่ใช่งอแบบไอ้งอนิดนึงอะได้ แต่ไม่ใช่งอจนโค้งหรือ หรืออ่าหรือแบบโค้งเป็นคันธนูเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ คือนิดนิดอะไรอย่างเงี้ยครับมันได้ คือเกือบตรงหรือตรงเท่านั้นนะครับ ทีนี้การเซตเนี่ยก็อย่าให้ ต้องบอกว่าอย่าให้มัน มันไอ้นั่นเกินไป ต่ำจนเกินไปนะครับ ต่ำเกินไปมีข้อดียังไงคือหนึ่งมันเล่นง่ายครับ เนี่ยเล่นง่ายแน่นอน แต่ว่าข้อเสียของมันคือเวลาที่เราตีคอร์ด เนี่ย ถ้าเราตีแรงเนี่ยหรือว่าเราดีดแรงเนี่ย มันจะฟาดเฟสนะครับ มันจะฟาดเฟสแล้วมันทำให้ไม่เพราะ ถ้าคนเล่นต่ำคุณต้องมีคุณต้องดีดคอร์ดเป็นด้วยก็ดีดให้เบา นะครับ ทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นปัญหากันมาก คือเซตแล้วนะครับ เสียงออกมาไม่เท่ากัน สายของสายที่ออกมาเนี่ยเสียงเวลาที่เราเล่นเล่นกีตาร์โปร่งเนี่ยโปร่งไฟฟ้าอันนะ ถ้าเล่นกีตาร์โปร่งธรรมดาเนี่ยมันจะไม่รู้สึกอะไร แต่พอเล่นโปร่งไฟฟ้าปุ๊บเนี่ย ถ้าเราดีด ก็เหมือนจะไม่รู้สึก แต่ถ้าเราเล่นเป็นโน้ตเนี่ย มันจะเห็นว่าเอ้ยสายนี้กับสายนี้เสียงไม่เท่ากัน อันนั้นแหละคือตามแก้ที่ปวดหัว นะครับ แล้วก็ถ้าใครเซตเนี่ยพยายามเล่นลองเล่นเป็นโน้ตเล่นเล่นเกาเล่น picking เล่นเป็นโน้ตเล่นไล่ไปดู ไล่ไปเลย พยายามดีดน้ำหนักมือให้เท่าๆกันนะ ผมก็ไม่ค่อยเท่ากับน้ำหนักมือผมนะ นะมันจะมันจะมีอยู่ว่าโน้ตมันน้ำหนักสายเนี่ยสายไหนมันดังพุ่งจนล้นจนเกินไปเนี่ย อ่าเราก็มาดูว่าเหตุผลของมันคืออะไร อันดับที่หนึ่งเหตุผลแรกถ้าเราทำตัวนี้เรียบแล้วอะไรทุกอย่างเรียบแล้ว สายดูขนาดสายก่อน มันเป็นสายใหม่ชุดเดียวกันไหมหรือว่าตัวสายมันขนาดไม่เท่ากัน หรือสายมันเปลี่ยนมา เช่น เราใส่สายแท้เราไปรับสายแท้ขาดเราไปเปลี่ยนเป็นสายปลอม สายปีกขายย่อยสายปลอมสายยี่ห้อต่างๆเท่านั้นอันนั้นก็มีผลกับเสียงด้วยที่จะออกมาไม่เท่ากัน นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่สายขนาดเดียวกันเบอร์เดียวกันสายใหม่เหมือนกันและยังออกไม่เท่ากันอันเนี้ยต้องตามแก้ข้างในนี้ครับ ต้องตามแก้อันนี้จะปวดหัวหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับในการตามแก้แต่ละสายเนี่ย มันไม่มีตำรานะครับอันนี้ต้องตามแก้กันจนจนจนมันได้อะต้องจูนจนมันได้ กับสอง สายที่คุณเอามาให้ช่างเขา set up เนี่ยฮะผมบอกไว้ได้เลยนะครับว่าโอกาสที่สายจะขาดสูงนะครับไม่ว่าคุณจะเอาสายใหม่มาสาย จะบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานหรือว่าคุณบอกว่าสายแท้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างที่คุณบอกมา สายจะมีโอกาสขาดสูงเพราะการ set up นั้นจะต้องหมุนสายวนไปวนมานะครับคือเนี่ยนึกถึงสายเวลาเราใส่สายไปเนี่ยมันจะเป็นโค้งๆงอๆอย่างนี้ใช่ไหม เวลาที่เราคลายสายออกสายมันก็ยืดตัวออกเวลาที่เราหมุนเข้ามันก็งอเข้าพอมันงอเข้างอไปงอมาเนี่ยมันก็จะหักหักไอ้ตรงงอนี่แหละที่มันหักไปหักมานะครับมันก็จะขาด บางตัว set up แค่รอบสองรอบได้ นะแค่หมุนหมุนแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยก็สามารถ set up ได้แต่บางตัวหมุนเป็นสิบครั้งอย่างตัวเนี้ยผมบอกให้เลยว่าเป็นสิบครั้งกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับเซตเป็นสิบสิบครั้งเลยหลายสิบครั้งด้วยไม่ใช่เซนสิบสิบครั้ง นะครับกว่าจะออกมาได้ให้มันเสียงออกเป็น balance ใกล้เคียงเนี่ยยาก บางตัวนะครับย้ำว่าบางตัวเพราะฉะนั้นแล้วสาย เป็นไปได้นะครับ เซต มีมีสำรองไปเลยนะครับถ้าคุณจะเซตสมมติว่าคุณเซตสายชุดนี้เบอร์สิบนะครับสมมติว่าเซตเบอร์สิบคุณเอาสายเนี้ยเอาชุดเนี้ยไปช่างเลยแล้วคุณเตรียมไว้ชุดหนึ่งเลย ถ้าไม่ขาดกรณีไม่ขาดหรือไม่อะไรเนี่ยก็ใช้ต่อได้คุณก็ใส่มันกลับ แต่ถ้ากรณีมันขาดหรืออะไร นะครับ ก็บอกช่างเขาไปว่าถ้ามันขาดเนี่ยก็เปลี่ยนยกชุดไปเลย นะครับเซตให้มันใกล้เคียงก่อนแต่เขาจะข้างช่างเขาจะรู้ครับว่าเออเซตยังไงให้มันใกล้เคียงที่สุดต่อไปไม่ต้องให้มันนะเพราะว่าสายเก่าเนี่ยเราถือว่าเราต้องลองหาต้องต้องจูนมันก่อนว่าให้มันใกล้เคียงที่สุดว่า ว่าใกล้เคียงความ balance ของเสียงอยู่ตรงไหน นะครับแล้วพอเดี๋ยวเขาจะจะเปลี่ยนยกชุดแล้วเขาก็มันจะมันก็จะ balance ดีด้วยนะครับดีกับตัวท่านด้วยนะครับ อ่ะประมาณนั้นส่วนเรื่องอื่นไม่น่ามีอะไรนะครับเรื่องคอบอกแล้วเรื่อง สายบอกแล้วเรื่องตรงนี้ก็ต้องอันนี้ต้องสูตรใครสูตรมันอันนี้ผมบอกจริงว่าสูตรตามตำราก็คือฝนให้เรียบ ฝนให้เรียบข้างล่างเรียบข้างบนเรียบอะไรเรียบเนี่ย อ่า saddle วางให้ดีมันก็ มันก็มันก็จะ balance อันนี้ถูกนะครับไม่ได้ผิดแต่ว่ามันไม่ได้ทุกตัวบางตัวไม่ได้บางนั้นบางตัวไม่ balance นะครับบางตัวออกมาสายหนึ่งสายสองดังล้นเลยสามสี่ห้าไม่ดังมาดังหกทีบางตัวหนึ่งสองสามดังหมด อ่าหนึ่งสองสามดังหมดสี่ไม่ดังห้าหกดังอีกมันตายตัวที่สี่เส้นเดียวอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันแล้วแต่ตัวต่อตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยยากอันเนี้ยยากถ้าเกิดไปเจอปัญหานี้เข้าไปในกีตาร์คุณเนี่ยบอกเลยนี่แก้กันยากหน่อย นะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรละในฝากไว้แล้วกันนะครับจากร้าน โอ ซี มิวสิค set up กันดูนะครับใครๆอยากลอง set up ก็ลองได้ถ้าใครไม่มั่นใจก็เอามาที่ร้านได้นะครับเดี๋ยวผม set up ให้แต่ต้องย้ำอีกทีว่าการ set up ต่ำไม่ได้เก่งนะครับไม่ได้เก่งไม่ได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าข้อดีของมันมีข้อเดียวคือมันเล่นง่ายสบายมือแค่นั้นนะครับแต่ว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยสนับสนุนให้ต่ำมากนะครับอย่างต่ำๆก็สักมิลครึ่งก็ยังดีอย่างตัวเนี้ยไม่ถึงมิลเนี่ยอันเนี้ยผมถือว่า น้องเขาอยากได้ต่ำนะแต่ว่าต่างตัวผมอะผมอาจจะไม่ชอบแต่ว่าอาจจะทำให้ได้แต่ว่าก็ไม่ชอบเท่าไหร่เพราะมันต่ำไป โอเคขอบคุณครับ